แล้วชุดแบบไม่ใช่ชุดนอนอะโอ้ เฮ้ย Friday College 2021โอ้ยโอ้ยชอบซีนนี้ซีนนี้ดีเออเป็นใครใครก็เขินว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า ไปอาบด้วยไม่ต้อง เฮ้ย ไปอาบด้วยดิ คนที่ได้อาบน้ำด้วยกัน
ว้าย เอา นี่เป็นโอกาสที่ดี โน่ ไม่เล่นค่ะ
ขอโทษนะ
เออ จบ
กูไม่ได้อาย
เฮ้ย ยังไง
แต่แค่ไม่ชินอ่ะมัน
เออ อุ้ย โอ้ยชอบสติกเกอร์ไว้ อยู่คือหัวใจเต็มดวงนะคือให้ทั้งใจอ่ะแต่โน่อะติดแบบ หัวใจแทบจะว่างเปล่าอ่ะ
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours.
สวัสดีครับพบกับ Overload กันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมา Reaction LoveSick 2024 EP ที่ 11 กันแล้วก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาเลยไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดติดตามทุกช่องทางให้ด้วยแล้วก็ตอนนี้จะเป็นชื่อตอนว่ายูริเอาละก็น่าจะเป็นการแบบให้คำตอบที่เคลียร์ๆกับยูริคิดว่านะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะแบบว่า ตลอด 11 EP ที่ผ่านมาแล้วก็เดี๋ยวเพลงใหม่กำลังจะปล่อย เร็วๆนี้เนาะก็เดี๋ยวฝากด้วยนะครับ เออเขานอนกอดกันด้วยโอ้ยลืมเปิดคำบรรยายโอ้โห แล้วชุดแบบไม่ใช่ชุดนอนอะโอ้ โอ้ย
เจี๊ย
เสิร์ฟเลย
อะไร
เฮ้ย Friday College 2021โอ้ยโอ้ยชอบซีนนี้ซีนนี้ดี
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
โอ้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  ดื้อดื้อดื้อเอาอีกแล้ว EPDB เลย
เจ็บไหมครับตกใจอะไร
กูไม่ได้ตกใจร้อน
เดี๋ยวเพิ่มแอร์ให้
โอ้ยมึงออกไปง่ายกว่า
เดี๋ยวเพิ่มแอร์ให้
เฮ้ยกูบอกแล้วมึงออกไปง่ายกว่า
โอ้ย
เดี๋ยวกูเพิ่มแอร์
โอ้ย
ให้ดัง เดี๋ยวกูเพิ่ม
โอ้ยตาย
ไปอาบน้ำเอ้ย
เออเป็นใครใครก็เขินว้าย
ไปอาบด้วยไม่ต้อง เฮ้ย ไปอาบด้วยดิ
คนที่ได้อาบน้ำด้วยกัน
อุ้ย เอา นี่เป็นโอกาสที่ดี เออเออชอบเสียงหัวใจอะ
ก็คนเป็นแฟนกัน
<laughs> อืม แชทพอไหม เออ
แต่ห้องน้ำมันเล็ก
ก็เบียดเบียดกันไปเถอะ
ชีกับโอมยังอาบได้เลย
อุ้ย
รู้ได้ไง
รู้แล้วกัน
แต่โอมมันเพื่อนไง
แล้ว
แล้วก็กลัว
เออ แม่เขินก็บอกมาตรงๆจ้ะ โอ้ตายเปิดมาก็แบบดีอ่ะ
ก็มึงไม่ใช่เพื่อนไง
กัดฟันมาก เออ
แหวนน้ำอะไร
ไอ้โน่
โอ้ย มันเป็นซีรีส์ที่ทำให้แบบอมยิ้มได้ตลอดเลย
ฝันถึงเธอ
อืม
ใช่ไหม
จะบอกว่า วันนี้ไปดูหนัง แล้วเจอน้อง Shane ด้วย สมพงษ์ไหมล่ะเออนี่ แบบสวนกันเลยโอ้โหแบบ แต่ในเวอร์ชั่นแบบ ช่องอะ เรื่องน้องของ ปุณนี่คือแบบหายไปเลยนะ
น้องปูน
เออ
ขับรถกันเวลาเนี้ยไม่ร้อนแย่เหรอคะ
สวัสดีครับ
พี่โน่
เว้ย พูดถึงก็มาพอดีเลย น้องแป้ง
น้องแป้งจับพี่โน่เบาๆหน่อยสิคะ
หวงเหรอ
เออ
ก็ไหนน้องแป้งบอกว่าให้พี่ดูแลพี่โน่ดีๆไง
อืม
น้องปูน
คุณแม่เหรอ อุ้ย
น้องโน่
กำลังจะพูดอยู่พอดีว่าทำไมยังไม่เห็นคุณแม่เลย
สวัสดีค่ะ มาแต่เช้าเลยนะคะ ทานอะไรกันมาหรือยังคะ หิวไหม ป้าน้อยคะ เรามีอาหารให้เด็กๆใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้หญิง
อืม
ป้าน้อยน่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันนะคะ ป้าน้อยเตรียมไว้ให้แล้ว
ได้ครับ
นะคะน้องโน่
ไหนมึงบอกมาแค่ดูหนังไง แล้วมึงดูชุดกู
มาดูหนังกับแฟนทั้งทีอ่ะ
เออ
ก็ต้องมาดูที่ดีๆหน่อยเปล่า
เวอร์ละ
ไม่ได้เวอร์ครับ
อืม
ไปกัน แล้ว
ไม่จับมือข้างนอกได้ป่ะ
อ้าวเฮ้ยอ๋อเออว่า ลืมตัวอย่างเลยตัวอย่างที่ทำให้เราซึม <laughs> ตัวอย่างทำให้เราซึมเลย
อ่ะ นี่ อย่าฉีกนะ จะได้เก็บเป็นที่ระลึกว่าเรามาดูหนังด้วยกันครั้งแรก
อืม
ถ้าไม่ฉีกแล้วใครจะเก็บอ่ะ
อืม โน่เก็บก็ได้ เดี๋ยวไว้เราไปขอดูบ่อย
โอ้ย
ๆขอบคุณนะที่ออกมาดูด้วยอ่ะ
อืม
สรุปโน่อยากกินอะไร เดี๋ยวเราตามใจเอง
มึงแน่ใจนะ
อืม
ต้องกินอะไรที่แบบแพงๆแน่เลยอ่ะ อืม
โน่จะกินอีกแล้วเหรอ
กินดีอยากกินนะ
โหอิ่มแล้วนะ
อะ
อืม
โอ้
มาทำอะไรจ๊ะ
อืม
มาเตะบอลมั้ง
วนไปละเอาดี
กูมันเรียนพิเศษ
อืม
ๆเอ้ย กูขอรูปหน่อย ไอ้เชี่ย
เออ
มึงแม่งโง่ถึงขั้นต้องเรียนอิงม.3 เลยเหรอวะ
โอ้ยไม่ใช่ของน้องของน้องนั่นแหละมายัง มาแล้ว เออ อื้อหืออุ้ยเน็กไทของน้องมิก
สวัสดีครับพี่โน่
อืม <laughs> รู้เรื่อง
น้องมิกขยันจังครับ เมื่อวานกลับดึกวันนี้มาเรียนไหวด้วย
พี่โอมโทรปลุกให้ครับไอ้มิก
ไม่
เฮ้ย มึงอินบทพี่เลี้ยงเหรอ หรือว่าเป็นบทอื่น
ไอ้ตัดอย่าว่าแต่กูมึงไอ้ปุ้นเธอยังไง
อืม
ช่วงนี้พวกมึงสนิทกันมากไปเปล่าสรุปพวกมึงเป็นอะไรกัน
กูกับโน่
เพื่อน
นั่น
กูเป็นเพื่อนกัน
ดราม่าแล้ว เอ้ย
คือมันแปลกตรงไหนวะก็เมื่อคืนนอนบ้านกูกูมาด้วยกันก็ไม่แปลกวะ มึงกับน้องมิกอะ ยังไงครับ
น้องชายกู ก็
เอาละ
กูแค่หิวแล้วกูก็ออกมาหาอะไรกิน
นี่ก็ดราม่า
ก็แค่นั้นปะ
โอ้ย มีแจ้งเตือนอะไรขึ้นมาเกี่ยวกับ Overload อีก
มึงก็โทรปลุกกูดิ
โอ้โห อุ๊ยอืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรไป
อุ๊ย
เชี่ย น่าจะมดอ่ะ
เอ้ย
เออ
อย่าไปเกาดิเดี๋ยวเป็นแผล
มันพัน อ้าวพี่เฮ้ย
อืมถอนมือไวมาก
มึงกินอะไรยัง
กินอยู่ครับ และกินมาแล้วด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปหาที่นอนต่อ
แบรนด์ที่มันมี
เออ
Almond ลูกโตๆข้างหน้าป่ะ
เออไปเลยไปเลยไปเลย ไปสิ
อืมสุดท้ายก็มาอ้อนโอ๊ย โน่
มึงไปห้องพยาบาลไป คนอื่นจะได้ไม่เห็นว่าอยู่กับกู
อืมจบจบ
ปุ้น
วันนี้มึงเป็นไรวะ แปลกๆนะ
นี่มากูช่วยถือ
ไม่เป็นไรครับ
มันหนัก
ไม่หนักครับ
กูบอกว่าหนักก็หนักดิ ไป
อืม
มึงดูไอโอมันดิ อยากด่าก็ด่าไม่ลง ยังไงมันก็ดูแลน้องดีอ่ะ มันได้บอกว่าตอนนี้มันเป็นอะไรกัน
โอ้ยก็ไม่ได้บอกเหมือนกันอ่ะ
มันก็ดีอย่างหนึ่งนะเว้ย ถึงมันจะปากแข็งอะ มันก็กล้าแสดงออก
อืม นั่น
ก็ดีกว่าพวกที่ไม่พูด
โอ้ย
แล้วทำเป็นไม่มีอะไร
โอ้ยตาย <laughs> โอ้ย
ใครได้แฟนแบบนี้นะ กูว่าซวยเลยว่ะ
โอ้ยตาย โอ้ยเจ็บเจ็บแทนเลยเนี่ย
แล้วมึงจะคบใครเป็นแฟนอ่ะ เพื่อนก็ไม่ได้ว่าปะวะ
อืม
แต่ถ้ามัวแต่กลัว
นี่พุทธ
ต้องจะเสียใจทีหลังนะเว้ย
ผู้ตื่นทำ <laughs> โอ้ย
กูไปช่วยพวกมันหาของก่อนนะ
อืม
เจอกัน
อืมโอเค
อืม มาพอดีเลย อืม
โน่ครับ
โอ้ย มันเข้ามาครับทำไม
อืม
โอ้โห <laughs> หลับจริงนะเนี่ย
เฮ้ย มึงมาตอนไหนอะ
มานานแล้ว
อืม
เรียกก็ไม่ได้ยิน
อืม
แล้วใบลา
เวลาอะไรวะ
ก็ ฟิล์มให้มาเอาใบลากับโน่อะ มันจะพาน้องไปแข่งสัปดาห์หนึ่ง
อ๋อ
อืม
ไม่ทำเลยวะ แต่ ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวกูไปให้
งั้น เอาไปให้ที่ห้องสภาแล้วกัน
เออ เออคว้าเออ
แล้วมึงทำอะไรต่ออ่ะ
เออ
เปล่า
อยู่นี่ดิ แอร์เย็นนะเว้ย
ห้องสภาก็แอร์เย็น
เออ โอ้ย
อืมกูมีขนมด้วยนะ
Progress อืมรอมาก
แล้วก็มีโน่ด้วย
อืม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 
อย่าทำงี้ดิ
เออ
เดี๋ยวคนอื่นเข้าใจผิด
เขาจะผิดว่าอะไร
ก็ ว่าเราเป็นแฟนกันมั้ง
โอ้ย
ก็เป็นไม่ใช่หรอ
ก็ดูโน่ไม่
ก็เหมือนจะมีคนแถวนี้ไม่อยากเป็นอะ
เออเนี่ย
สงสัยเขาจะอาย
อายทำไม
โอ้ยถามตัวเองก่อน
แฟนกูหล่อขนาดเนี้ย
เออ โน่ ไม่เล่นค่ะ
ขอโทษนะ
เออ จบ
กูไม่ได้อาย
เฮ้ย ยังไง
แต่แค่ไม่ชินอ่ะมึงเก็ตว่า
เออ อุ้ย
เกต
เออ
แต่ก็ไม่เข้าใจอ่ะ
อืม <laughs>
เอ้า
กูก็ไม่ชินนะ แต่กูรักมึงอ่ะ
อืม
ให้บอกคนทั้งโลกว่ารักมึงยังได้เลย
อุ้ย
ทำไมอ่ะ สรุป ที่คบกับกูมานี่ มึงโดนบังคับเหรอ
ว้าย ไม่มีใครบังคับทั้งนั้น
ไม่ใช่
ไม่ชอบบทไดอะล็อกจัง
กูไม่มีอะไรจริงๆ กูแค่ กลัวโดนเพื่อนล้ออ่ะ
อืม
แต่กูจะพยายาม
เนี่ยมันก็ต้องมีแซวๆกันบ้างอะแต่แบบ <laughs> เออเพื่อนเพื่อนก็อย่ามาแซวเยอะ <laughs> มันก็ต้อง balance กันนิดนึง โอ้ย โอ้ยตาย
จริงๆก็ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ
อยู่แบบนี้มันก็มีความสุขดี
โอ้ยกำลังจะพูดประโยคนี้ ไม่ได้สิมันก็
เก็บไปรู้กันสองคนเนาะ
เออ แต่แบบ อืม โน่ดูแบบรู้สึกผิดมากเลยอะ เอ้ย
ว่าคนที่โน่ชอบอะ
ยูริ
จะเป็นแบบไหน ถ้ามีเมื่อไหร่อะ ต้องบอกยูคนแรกนะ
อ๋อ
อืม
มาบอกยูริคนแรก
พรุ่งนี้กูจะบอกยูริ
เออ
เรื่องของเรา
ดีนะที่แบบว่า มีการนึกถึงยูริว่าไปสัญญาอะไรไว้หรือแบบ บอกอะไรไว้อะ ชอบที่ตัวละครทั้งโน่ทั้งปุนคือแบบ พยายามไม่ทำให้ความสัมพันธ์มันยืดเยื้อกับหมายถึงว่าแบบพยายามบอกความจริงกับคน
รอนานไหม
ที่กำลังคบอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย
นี่ยูรีบวิ่งออกมาเลยนะ จริงๆยูอยากออกมาตั้งแต่เช้าเลย
พี่ใจเย็นก่อน
จะเย็นได้ยังไงล่ะก็วันนี้โน่ชวนยูออกมาเป็นครั้งแรกเลยนะ แล้วโน่อยากให้ยูช่วยอะไรหรือเปล่า ยูทำได้หมดเลย
โอ้
จะให้ยูช่วยซื้อของถือของถ่ายรูปต่อคิวโมโม่ยูทำได้หมดเลยโน่บอกยูมาเถอะ
เพิ่งรู้ว่าชวนเป็นครั้ง
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นจะบ้าเหรอ
อ้าว
แรกเลยเหรอ
แล้วชวนมาทำไมอ่ะ
เออ อยากชวนเฉย
อยากเจอเหรอ
อืม
<laughs> งั้นวันนี้เดินในห้างปิดไปเลยนะ ไป
อืม
โน่สวยไหม โน่ โน่ ไหวไหม
โอ้โหแบบไม่ คือใจไม่ได้อยู่กับตัวแล้วอะเอาจริงตอนเนี้ย ในหัวคือกำลังคิดว่าแบบว่าจะบอกยูริยังไงให้แบบ ยูริเสียใจน้อยที่สุดดีวะอะไรอย่างเงี้ย โอ้
เฮ้ย โน่น่ารักมากดู
แจกฟรี
สีแดงน่ารักมาก เดี๋ยวสีส้มดิ
อ่ะ อ๋อแทททู
<laughs>
อืม
ไปติดกันไปเร็ว โน่รู้เปล่า วันนี้อะโน่น่ารักมากเลย
อืม
หล่อไม่ได้อะ
หล่อทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ น่ารักด้วยแถมยังใจดีสุดๆ
เฮ้ย แล้วสิ่งที่ยูจะได้ฟังหลังจากนี้ โอ้ยชอบสติกเกอร์ไว้ ยูคือหัวใจเต็มดวงนะคือให้ทั้งใจอ่ะแต่โน่อะติดแบบ หัวใจแทบจะว่างเปล่าอ่ะโอ้ สัญญาปะเนี่ย เนี่ยหัวใจว่างเปล่าอ่ะโอ้เจ็บ
เราขอโทษนะ
ขอโทษ ขอโทษทำไม
อะไร
โนมีคนนั้นแล้วใช่ไหม จิ๊บเหรอ
ไม่ใช่
แล้วใครอะ
เรายังจะเป็นเพื่อนกันอยู่ได้ไหมอะ
โนบอกไม่ได้จริงๆหรอว่าใครอะ
ไม่ โอ๊ย โน่ใจร้ายไปเปล่า แค่
ขอบคุณนะที่บอกยูอะ
โอ๊ย แค่จะรู้ชื่อก็ โอ๊ย แค่จะรู้ชื่อก็ บอกไม่ได้อ่ะ โอ้โห หรือแบบ เขาตั้งใจแบบว่ารักษาแบบ กลัวว่ายูจะแบบ เสียใจหนักหรอ โอ้ย
เรายังจะได้เจอกันอีกไหมอะ
เจอสิ ยูยังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของโลกไง
โอ้แล้วเห็นแทททูแล้วแบบเจ็บ <laughs> โอ้ย ขอบคุณนะที่รอ แต่วันนี้กูขออยู่คนเดียวนะ ยูคือแบบเทใจให้หมด โน่ใจร้ายมาก โน่ไม่ยอมบอกชื่อเลย ถามแค่นี้เอง เออ โอ้ โอ้ ถ้าจะขนาดนี้นะ ฮะ
ช่วยปะ
โอ้ย เดี๋ยวนะ แล้วทำอย่างนี้มันจะเร็วขึ้นใช่ไหม โอ้โห
กว่าจะเสร็จ
แล้วมึงมาทำไมอ่ะ มีอะไรปะ
ไม่มีอะ แวะมาหาเฉยๆ มึงอะมีอะไรบอกกูปะ
กูบอกอยู่ไปแล้วนะ แต่เขาร้องไห้ว่ะ
ก็ไม่รู้ดิ กูเห็นมึงดูเศร้าๆอะ มึงไม่ได้เปลี่ยนใจใช่ปะ
เฮ้ยเปลี่ยนอะไร
โอ้โห อืม
ก็กูรักมึงอะ
เออ พูดคำว่ารักออกมาแล้ว โอ้ย position ดีมาก
อะไรนะ
เปล่าไม่มีอะไร
เออ
อืม
<laughs> เฮ้ย
อ๋อ
เอ็นดูความจับหัวเขาอะ จับหัวหมุนเลย
ขอบคุณนะ เมื่อคืนกูนอนไม่หลับเลยอะ
ทำไมอ่ะ
กูกลัวว่ามึงจะเปลี่ยนใจมั้ง
อืม
ถ้ามึงเลือกอยู่ กูก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อเลยอะ
เออ
ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจ
ใครเข้าใจ
แค่มีเธอจับมือสักวัน
มือฉันไว้ ก็พอ
กูจะเปลี่ยนใจได้ไง กูเสียใจ ที่ทำให้ยูเสียใจ
อืม
แต่กูไม่ได้ไปไหน กูยังอยู่ตรงนี้กับมึง มึงเชื่อกูนะ
อืม เราจะเชื่อใจกัน
อืม อือหือ โอ้ย เออ เออ
โน่
โอ้ย
โน่
โอ้ย
ยังจะไปหาอยู่อีกเหรอ ไม่สงสารเอมหรือไง
สงสารทำไม
ที่เลิกกับแฟนไง อาจจะเพราะ คนแถวนั้นก็ได้
อือหือ
ทำไมคนอื่นบอกได้
เฮ้ยเอาละ
แล้วพ่อทำไมไม่บอก จะบอกพ่อดีๆ หรือให้พ่อไปสืบ
พอแล้วปัญหาครอบครัวมาแล้ว ไม่น่าจะจบภายในแค่12ตอนป่ะ แบบ เดี๋ยวจะซีซั่น2ต่อเหรอ โอ้ย อันนี้มันเหมือนแบบ เพิ่งเลย midpoint อะเอาจริง โห <laughs> โอ้ย ปัญหาแบบแล้วเป็นปัญหาแบบที่รู้สึกว่าโอ้จัดการยากด้วยเพราะมันไม่เคยมีการปู มาก่อนมั้งก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ LoveSick 2024 ชุลมุนกางเกงน้ำเงิน EP ที่ 11 ก็สามารถรับชมได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 5 ทุ่มทางช่อง 9 นะครับ กด 30 แล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง YouTube ช่อง Tier 51 เวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับของวันอาทิตย์ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก reaction เราด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่กับ EP หน้านะครับ